ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีสไตล์ประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เจ้าฟร้องกล่าวถึง สาม แข้งรุ่นพี่ทีมชาติไทยที่ไม่ได้มาร่วมทีมชุดคิงคัพโดยปรเมศ อาจวิไลศูนย์หน้าจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะได้กล่าวถึงการที่ทีมชาติไทยชุดคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ ไม่มีชื่อหรือว่าไม่มี สาม นักเตะจีเนียร์อย่างธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันและก็สารัชอยู่เย็นมาร่วมทีมในครั้งนี้โดยเชื่อมั่นว่าทุกคนในทีมชุดนี้สามารถทดแทนและก็ยกระดับทีมชาติได้โดยเจ้าฟร้องในวัย ยี่สิบหก ปีทำผลงานกับทัพกิเลนผยองในลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นไปแล้วมากถึง หก นัดยิงไป สอง ประตูกับไป หนึ่ง แอสซิสต์เผยถึงการที่ทัพช้างศึกไร้พี่ๆทั้ง สาม คนบอกว่าการที่ทางทีมชาติชุดนี้ไม่มีมุ้ยธีรศิลป์แดงดาอุ้มธีรทรบุญมาทันหรือพี่ตังสารัชอยู่เย็นซึ่งเป็นสามรุ่นพี่ที่ทำให้น้องๆอุ่นใจผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้กดดันรวมไปถึงตัวผมด้วย เพราะเชื่อว่าทุกคนที่ติดเข้ามาจะสามารถทดแทนและก็ช่วยยกระดับทีมชาติในครั้งนี้ได้ผมเคยมาเยือนทีมภาคใต้หนึ่งครั้งแฟนบอลชาวใต้แสดงให้เห็นถึงความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากเข้ามาเชียร์กับดันเต็มสนามนะฮะเป็นบรรยากาศฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะมันทำให้นักเตะมีพลังที่จะเล่นในครั้งนี้ตอนนี้สภาพร่างกายของผมนั้นเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและก็พร้อมที่จะเล่นในศึก คิงส์คัพ ที่สงขลาโดย คิงส์คัพ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสได้การติดทีมด้วยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าที่วางเอาไว้แต่ในครั้งนี้เป้าหมายของผมมันก็คืออยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในครั้งนี้ให้จงได้ขอเชิญชวนแฟนบอลที่จังหวัดสงขลาและก็ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะฮะแฟนบอลไทยทุกคนเข้ามาช่วยเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับแฟนบอลเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยทำให้ทีมชาติไทยสามารถมีผลงานที่ดีได้ครับเจ้าฟรองก์ได้กล่าวปิดท้ายโดยโปรแกรมการแข่งขันคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ มีดังต่อไปนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมทีมชาติซีเรียพบทีมชาติทาจิกิสถานเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาโดยผู้ชนะจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมส่วนผู้แพ้จะแข่งขันกันนัดชิงอันดับที่สามในวันเดียวกันโดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้รอบชิงชนะเลิศอันดับสามเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลารอบชิงชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาโดยทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันจะถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง และก็ Facebook YouTube ช้างศึก Official ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยชุดคิงคัพกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้ด่วนเลยนะ สัมประสิทธิ์ไทยบวกเพิ่มหลัง เอ ซี แอล ผ่านสัปดาห์ที่สอง โดยควันหลงหลังการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีริสรายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชีย สัปดาห์ที่สองจบไปเป็นที่เรียบร้อย โดยที่บุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากประเทศไทย สามารถเก็บชัยชนะได้หลังบุกไปโค่นเอาชนะเซ็นทรัลโครสมาริเนอร์ ยอดทีมแกร่งดีกรีแชมป์ออสเตรเลีย สองต่อหนึ่ง ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สอง ทรูแบงคอกเนี่ยบุกไปเสมอนำดิน เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ ณ เมืองทองยูไนเต็ดบุกไปพ่ายชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ หนึ่งต่อสี่ ส่วนคู่สุดท้ายการท่าเรือ เอฟ ซี เลื่อนการแข่งขัน โดยจากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้ค่าสัมประสิทธิ์นะฮะของไทยเนี่ยบวกเพิ่มเป็นบวก สี่จุดสามสาม คะแนน คะแนนรวมสะสมขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสามหนึ่ง คะแนน โดยค่าสัมประสิทธิ์ไทยห่างจากจีนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปดห้าหนึ่ง คะแนน รั้งอันดับที่สี่ของเอเชียตะวันออก และก็รั้งอันดับที่แปดของเอเชียอยู่ในเวลานี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร อีกนิดนึงนะฮะใกล้จะถึงแล้วถ้าเกิดว่านำจีนขึ้นไปได้ หรือว่าแซงจีนขึ้นไปได้เนี่ยไทยก็จะเป็น สองบวกหนึ่ง ทันที เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงด่วนเลยนะ โค้ชเทกุกระเด็นตกพ้นเก้าอี้กุนซือ บีจีปทุมเป็นที่เรียบร้อยโดยโค้ชเทกุมาโกโตะเทนวาบรินะฮะกระเด็นพ้นเก้าอี้เฮดโค้ชบีจีปทุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังทำผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย โดยโค้ชง้วนสุรชัยจะขึ้นการรักษาการแทนไปก่อน ขึ้นส่งผลนะฮะบีจีปทุมภายใต้การนำทัพของโค้ชเทกุรอบสอง แปดนัดชนะไปสี่เสมอสองแพ้ไปสอง จากทีมที่ตั้งเป้าหมายจะคว้าแชมป์ทำได้เพียงแค่รั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนน ในครั้งนี้แค่เท่านั้นนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ถือว่ามารอบสองก็ยังตกเก้าอี้เหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับขุนศึกทีมชาติฝรั่งเศสระบายยับนะฮะ หลังโดนยูเครนถลุงไปถึงเจ็ดตุง โดยควันหลงหลังการแข่งขันศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศอุซเบกิสถาน ทีมชาติฝรั่งเศสที่พยายามจะหลีกเลี่ยงในการเจอกับทีมชาติบราซิล โคจรมาเจอกับทีมชาติยูเครนในรอบชิงอันดับที่สาม ก่อนที่สุดท้ายจะพ่ายไปยับถึง หนึ่งต่อเจ็ด จากผลเกมการแข่งขันดังกล่าวทำเอาราฟาเอล เบรโนกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสดวดอย่างสุดนะฮะ เรียกว่าออกมาเปิดใจระบายผ่านสื่อของโลกถึงการพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับทีมชาติยูเครนมากถึงเจ็ดประตู พวกเราเนี่ยพ่ายแพ้ต่อทีมที่ดีกว่าเรา ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติยูเครนด้วย ที่สามารถเล่นตามเกมของพวกเขา และคุมเกมในจังหวะสำคัญได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะนี้ มันน่าเศร้าใจที่เราไม่สามารถจะทำผลงานในจังหวะที่ทีมต้องการได้ และสุดท้ายโดนพวกเขาลงโทษไป โดยผลการแข่งขันมันค่อนข้างจะโหดร้ายกับเรา เพราะเอาเข้าจริงๆ ระดับของทั้งสองทีมนั้นไม่ได้ต่างกันมากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทีมที่ดีกว่าก็เป็นฝ่ายชนะไปอย่างไม่ต้องสงสัย เอาเข้าจริงๆนะ เราทำผลงานได้เยี่ยมมากๆเลยนะ ในเกมที่แพ้อาร์เจนตินาไป สองต่อสาม แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมารับชะตากรรมในเกมนี้ สิ่งที่น่าจดจำในช่วงเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา คือการเดินทางในครั้งนี้ทำให้พวกเราได้พบเจอกับประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์มากมาย พวกเราจะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่ได้มานำกลับไปวิเคราะห์ แล้วมาดูกันว่าพัฒนาการในจุดไหนกันบ้าง ถึงแม้ประสบการณ์ของเรายังอ่อนข้ออยู่ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ภูมิใจมาจนถึงจุดนี้ในครั้งนี้ได้ เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นการระบายจากใจของกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะที่มีเรื่องระหองระแหงกับทางด้านของมิเกลโรดริโกของไทยนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าไม่ธรรมดา มาเลเซียซูเปอร์ลีกแหล่งอุดมไปด้วยแข้งแพงระยับเลยนะ โดยโทษฐานที่ยะโฮดารุนตักซิมเพิ่งจะดึงเคเซ่อดีตนักเตะของเรอัลมาดริดชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองสมัยมาร่วมทัพแบบสดๆร้อนๆนะฮะ ว่าดังนั้นจึงขอพาพวกคุณนั้นไปดูนักเตะผู้เล่นในมูลค่าที่สูงที่สุดในลีกมาเลเซียให้ดูกันสักหน่อยว่ามีใครกันบ้าง เริ่มที่เคอร์ดี้อามัดนะฮะ โดยกันนี้จากสโมสรยะโฮดารุนตักซิม ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟสัญชาติสเปน เล่นกับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซีย อายุ สามสิบสอง ปี ดีกรีทีมชาติสเปนชุดเยาวชนทุกรุ่น เล่นในลาลิก้าสเปน และก็พรีเมียร์ลีกรวมกันแล้วเกินกว่า สองร้อย เกม เซนเตอร์ฮาฟที่เพิ่งจะได้สัญญาสัญชาติอินโดนีเซีย ตามสายเลือดทางฝั่งยายทวดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยหมอนี่เกิดและก็โตที่แคว้นกาตาลุญญา ก่อนจะเข้าอะคาเดมี่ของเอสปันยอล กระทั่งได้เล่นในทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา เคอร์ดี้อามัดติดทีมชาติสเปนชุดเล็กครบทุกรุ่นนะฮะ ทั้งยังเป็นหนึ่งในขุนพลที่ได้อันดับที่สาม ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันเก้า ร่วมกับโกเก้ อิสโก และก็อัลบาโร โมโรตาอีกต่างหากนะ ซึ่งเขาค้าแข้งในยุโรปนานเกินกว่า สิบ ปี ก่อนจะย้ายมาที่ลีกมาเลเซียเมื่อช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเคเซ่ ตำแหน่งปีกจากสโมสรยะโฮดารุนตักซิม สัญชาติสเปน อายุ สามสิบเอ็ด ปี ดีกรีแชมป์ลาลิก้าสเปนหนึ่งสมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองสมัย ซึ่งงานนี้แนวรุกที่เป็นเด็กจากอะคาเดมี่ของทางฝั่งเรอัลมาดริดนะฮะ ก่อนจะก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่และก็ได้ลงสนามเคียงข้างกับแข้งระดับโลกอย่างคริสเตียโน โรนัลโด คาริมเบนเซม่า โทนี่โครช ลูก้าโมดริช และก็อีกมากมาย ก่อนจะมีส่วนกับแชมป์ยุโรปสองสมัย รวมถึงแชมป์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยเขาคนนี้ย้ายไปต่อที่ปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วก็จอรีไปหลายแห่งหลายหนได้ตั้งแต่บรัสปามัสจากสเปน สโต๊กซิตี้จากอังกฤษ เรอัลเบติสจากสเปน สปอร์ติ้งริสบอนจากโปรตุเกส อันสกาบรากูซูจากตุรกี ซามโดเรียจากอิตาลี คอนริติบ้าจากบราซิล และเพิ่งจะลงมาเอ่ยสดๆร้อนๆนะฮะ ที่ยะโฮดารุนตักซิมในครั้งนี้ โดยมูลค่าตลาดซื้อขายนะผมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน ยูโร หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และคนสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของอูมาเอชมูรดอฟ สโมสรเซรางอตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟจากสัญชาติอุซเบกิสถานอายุ สามสิบเอ็ด ปี ดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถานชุดปัจจุบัน แม้จะเล่นในปราการหลังตัวกลางซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นมูลค่าที่ไม่ค่อยสูงนัก เท่าพวกกองหน้าหรือว่าเพลย์เมเกอร์ที่คอยสร้างสรรค์เกมทว่าอูมาเอชมูบรดอฟกลับมีค่าตัวที่แพงติดท็อปชาร์ตของลีกมาเลเซีย เพราะความเก่งกาจที่สามารถจะยกระดับมาตรฐานเกมรับให้เซรางออย่างชัดเจนในครั้งนี้ โดยค่าตัวของเขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ยูโร หรือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิอิสไตล์ประจำวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ